ก็ทำ two way factorial ANOVA ออกมาแล้วนะครับ ได้ partial eta square แบบนี้นะครับ เอาไปรายงานผลได้นะครับ หรือว่าคุณจะหา ขนาดอิทธิพลอื่นก็ได้นะครับ ก็คำนวณมือไปนะครับ แล้วก็นะครับ อันนี้นำความแตกต่างระหว่างคะแนนดิบนะครับ มาใช้คำนวณ Cohen's d นะครับ แล้วก็หาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานร่วมนะครับ คือเอา mean square error จากตัว factorial ANOVA มาใช้นะครับ ได้เท่ากับ 5.13 ได้ค่า d แบบนี้นะครับ ก็ d ของ pre d ของ post d ของ follow up นะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่า ความดันมันเป็นหน่วยที่คนเข้าใจกันอยู่แล้วนะครับ เราจึงไม่จำเป็นต้องคำนวณ Cohen's d นะครับ การรายงานผลนะครับ ผู้วิจัยต้องการทดสอบ ผลของยาลดความดันนะครับ โดยนำผู้ร่วมการทดลอง 40 คน สุ่มเข้าแต่ละกลุ่มนะครับ กลุ่มละ 20 คน จากนั้นวัดความดัน 3 ครั้งคือ ก่อนใช้ยา หลังใช้ยาติดต่อกัน 3 วัน แล้วก็ติดตามผล 3 วันนะครับ ผลสถิติพรรณนาแสดงไว้ในตารางที่ 3 นะครับ จากการทดสอบด้วย one between one within ANOVA นะครับ คือบอกว่ามีปัจจัยระหว่างบุคคล 1 ปัจจัยภายในบุคคล 1 นะครับพบว่าอิทธิพลร่วมระหว่างกลุ่ม และเวลาถึงระดับนัยสำคัญนะครับ ก็ใส่ลงไป <coughs> โดยเหตุนี้จึงวิเคราะห์ความแตกต่างระหว่างกลุ่ม ในแต่ละช่วงเวลานะครับ โดยควบคุมความผิดพลาดทั้งกลุ่มด้วยวิธีของบอนเฟอโรนีนะครับ ภาพที่ 2 แสดงค่าเฉลี่ยและของความดันในแต่ละกลุ่มในแต่ละช่วงเวลานะครับ ก็ใส่ตารางที่ 3 แบบนี้นะครับ แล้วก็เนื่องจากว่าก่อนใช้หลังใช้ติดตามผลมันเป็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ เราจึงอาจจะใช้การเส้นตรงนี้อาจจะเหมาะสมกว่านะครับ แต่ตรงนี้นะครับกราฟไม่ได้เริ่มจากศูนย์จริงๆแล้วผมควรจะทำเส้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายทำยึกๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ อย่างนี้น่าจะดีกว่านะครับ พอจะได้บอกว่ากราฟเนี่ยไม่เริ่มจากศูนย์นะครับ ก่อนใช้ยานะครับ กลุ่มยาจริงและยาหลอกไม่แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญนะครับ หลังใช้ยากลุ่มยาจริงมีความดันน้อยกว่ากลุ่มยาหลอกอย่างมีนัยสำคัญนะครับ แล้วก็ในระยะติดตามผล กลุ่มยาจริงมีความดันน้อยกว่ากลุ่มยาหลอกอย่างมีนัยสำคัญนะครับ ค่า D ตรงนี้นะคุณจะอาจจะใส่ตัวความแตกต่างของคะแนนดิบก็ได้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวความดันเป็นหน่วยที่คนเข้าใจกันอยู่แล้วนะครับ กำลังนะครับก็ใช้โปรแกรม G-Power นะครับ แต่ว่าค่อนข้างจะปวดหัวนิดนึงนะครับ กลุ่มสถิติคือ F-test นะครับ แต่เลือกสถิติที่ใช้ทดสอบนะครับ มันขึ้นอยู่กับปัจจัยที่คุณต้องการทดสอบนะครับ ถ้าคุณต้องการทดสอบอิทธิพลหลักระหว่างบุคคลนะครับ ให้ใช้ ANOVA Repeated Measure Between Factor นะครับ อิทธิพลหลักภายในบุคคล ให้กด ANOVA Repeated Measure Within Factor นะครับ แล้วก็ อิทธิพลร่วมระหว่างปัจจัยระหว่างบุคคลและภายในบุคคลนะครับ ให้กดที่ ANOVA Repeated Measure Within Between Interaction นะครับ แล้วเราก็เลือก Post hoc นะครับ เพื่อหากำลังนะครับ ลักษณะ input นะครับ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ คล้ายๆกัน between factor within factor within between interaction นะครับ ก็ค่าที่ใส่ก็ใกล้เคียงกันนะครับจำนวนกลุ่มนะครับ ในปัจจัยระหว่างบุคคลนะครับ ก็คือ number of groups ตรงนี้เนี่ยเราจะใส่ 2 ตลอดนะครับ ตรงนี้ต้องเป็น 2 นะครับ แล้วก็จำนวนตัวแปรนะครับ ในปัจจัยภายในบุคคลนะครับ เราก็ใส่เลข มันก็ควรจะเป็นค่าเท่ากันเนาะ แต่ก็จริงผมก็มันก็ เอาเถอะผมแก้ให้เป็นค่าเท่ากันดีกว่านะครับ แต่ว่าคุณต้องตรวจสอบเสมอนะครับ ในกรณีที่คุณใส่ number of group แล้วก็ number of measurement นะครับ คุณต้องตรวจสอบว่าผลที่ออกมานั้น numerator df กับ denominator df นั้นมันตรงกับค่าที่มัน report ใน SPSS หรือไม่นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เราหากำลังของปฏิสัมพันธ์ในตัวอย่างเรื่องการลดความดันนะครับ ก็ตารางนี้นะครับ ปฏิสัมพันธ์แล้วกดที่ within between interaction ใช่ไหมครับ แล้วก็หา Cohen HF ก่อนนะครับ คุณก็ใส่ partial eta square แล้วก็คำนวณออกมานะครับ มี 2 กลุ่มนะครับ ว่า 3 ช่วงเวลา ความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรเท่ากับ 0.7 นะครับ ได้กำลังเท่ากับ 1.00 นะครับกำหนดขนาดกลุ่มตัวอย่างทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ แต่เปลี่ยนจาก post hoc ให้เป็น a priori นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ทดสอบปฏิสัมพันธ์นะครับ โดยด้วยการ partial eta square เท่ากับ 0.25 นะครับ ใน one between ซึ่งมี 3 กลุ่ม one within มี 4 ตัวแปรนะครับ ANOVA ใช้ correlation ระหว่าง among repeated measure เท่ากับ 0 นะครับ แล้วก็ non specificity correction เท่ากับ 0.5 นะครับ ซึ่งเป็นการกำหนดค่าเผื่อขนาดกลุ่มตัวอย่างมากที่สุดนะครับ จริงๆ มันควรจะเป็นตรงนี้เป็น 3 ตัวแปรนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น 0.5 ถูกแล้ว เพราะว่ามันจะเท่ากับ 1 ลบด้วย หารด้วย 3 ลบ 1 นะครับ เท่ากับ1ส่วน2เท่ากับ 0.5 นะครับ ซึ่งการกำหนดขนาดเป็นค่าเผื่อขนาดกลุ่มตัวอย่างมากที่สุดนะครับ จงหาขนาดกลุ่มตัวอย่างเพื่อให้ได้กำลังเท่ากับ 0.8 นะครับ ก็ใส่ลงไปนะครับ ตรงนี้ผมแก้เป็น 3 นะครับ partial eta square เท่ากับ 0.25 นะครับ เป็น 3 กลุ่มนะครับ 4 ตัวแปรนะครับจำนวนคนที่ต้องการรวม 21 คนนะครับ หรือ 7 คนต่อกลุ่ม แต่ว่าผมต้องกด calculate ทีแล้วแก้ค่าตรงนี้นะครับ การวิเคราะห์ความแปรปรวนมากกว่า 2 ทางนะครับ ก็โชคดีแล้วกันนะครับคำถามวิจัยก็คือบางครั้งเนี่ยมันบังคับให้เราต้องหาปฏิสัมพันธ์ 3 ทางนะครับ และบางปัจจัยก็จะเป็นการวัดภายในบุคคลด้วยนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่มีปัจจัยภายในบุคคลนะครับ ให้กดที่ Analyze General Linear Model แล้วก็ Repeated Measure เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็คุณสามารถจะแผ่ขยายสิ่งที่คุณเรียนในบทนี้ได้นะครับ กระบวนการตัดสินใจก็คล้ายกับสิ่งที่ผมกล่าวไปใน Three-way Factorial ANOVA แล้วนะครับ แต่สิ่งที่มันจะยุ่งเพิ่มเติมก็คือว่าคุณต้องทำ simple interaction ใช่ไหมครับสำหรับ simple interaction นะครับ คุณจะต้องแบ่งกลุ่มนะครับ แล้วหา two way interaction นะครับ อย่างเช่น หา A คูณ B ในกลุ่มที่ 1 นะครับของ C และหา A คูณ B ในกลุ่มที่ 2 ของ C นะครับสำหรับ mean square error นะครับของ simple interaction แล้วก็ simple main effect นะครับ ผมแนะนำว่าคุณไม่ต้องไปเปลี่ยน mean square error นะครับ SPSS มารายงานผลมายังไง คุณก็ใช้อย่างนั้นไปเลยนะครับ เนื่องจากว่า 1 error มันมีหลายตัวนะครับในการวิเคราะห์ repeated measure มีทั้ง error between error within นะครับ ซึ่งการใส่ error อาจจะผิดพลาดได้นะครับ แล้วก็ใน SPSS เองนะครับ two way repeated measure ANOVA นั้น ก็ไม่ได้มีการปรับ mean square error แต่อย่างใดนะครับ แล้วผลกระทบจากการที่ไม่ปรับนะครับ คือกำลังในการทดสอบมันลดลงเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าผลจากการปรับแล้วผิดเนี่ยมันเยอะกว่าเยอะนะครับ ผมจึงคิดว่ากำลังลดลงนั้นดีกว่าใส่ข้อมูลผิดนะครับ แล้วไม่รู้ว่าจะมีผลกระทบอย่างไรนะครับ ส่งท้ายนะครับคือ repeated measure ANOVA หรือ mixed design ANOVA เนี่ยเป็นแค่วิธีการเดียวนะครับ ที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลรูปแบบนี้ ซึ่ง MANOVA หรือว่า Multivariable Model เนี่ยสามารถวิเคราะห์รูปแบบข้อมูลรูปแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยที่มีข้อตกลงเบื้องต้นน้อยกว่า ดังนั้นเนี่ยในอนาคตคุณจะได้เรียนอะไรที่อาจจะได้เรียนอะไรที่มันซับซ้อนมากขึ้นนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเครื่องมือที่คุณสามารถที่จะจัดการข้อมูลที่คุณมีได้อยู่นะครับ